ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mini World Block Art นะครับผม ตอนนี้อยู่กับผม แอดโช นะครับ ในวันนี้เราจะมาสอนวิธีการล่ามังกรดำกันนะครับผม พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย ขั้นแรกเราต้องทำประตูเพื่อไปที่แกนโลกก่อนนะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องมีสองบล็อกนี้นะครับ ก็คือกรอบประตูแกนโลกนะครับ และประตูวาร์ปแกนโลก ไอเทมสองชิ้นนี้นะครับ จะได้มายังไงและสร้างยังไงเดี๋ยวจะสอนไปตามลำดับนะครับผม สำหรับกรอบประตูแกนโลกนั้นนะครับ ต้องการอัญมณีโบราณ obsidian ก้อนหิน และถังลาวาอย่างละหนึ่ง เพื่อนำมา craft เป็นกรอบประตูแกนโลกนะครับ ส่วนประตูวาร์ปแกนโลกนั้นใช้ชิ้นส่วนประตูวาร์ปสี่ชิ้นเท่านั้นครับ จะได้ประตูแกนวาร์ปโลกหนึ่งบล็อกนะครับผม วิธีการหาวัตถุดิบต่างๆนะครับ สามารถหาได้จาก monster ที่มีชื่อว่ามนุษย์แกนโลกนะครับ มนุษย์แกนโลกจะมีตาเดียวแบบนี้ และเมื่อเราโจมตีเขานะครับ เขาก็จะวาร์ปได้นะครับผม มีโอกาส drop ชิ้นส่วนประตูวาร์ปและดวงตาแกนโลกด้วยนะครับ ซึ่งชิ้นส่วนประตูวาร์ปก็นำไปรวมเป็นบล็อกประตูวาร์ปนะครับผม ส่วนดวงตาแกนโลกเนี่ยเราต้องนำมาปาบนอากาศนะครับ แบบนี้ แล้วดวงตาเนี่ยจะพาไปยังจุดที่มี dungeon อยู่ใต้ดินนะครับ แนะนำให้ปาสูงๆนะครับผม และดวงตาเนี่ยก็จะพุ่งลงแบบนี้นะครับ แปลว่ามี dungeon อยู่ใต้ดินตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็ทำการขุดลงไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเจอกับ dungeon นะครับที่มีหินสีเขียวๆนะครับ แล้วก็มี monster นะครับผม กล่องใน dungeon จะมีอัญมณีโบราณอยู่นะครับ ให้ทำการเก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในวัตถุดิบสำหรับการ craft กรอบประตูแกนโลกนั่นเองนะครับ ทำการหาอัญมณีทั้งหมด สิบ เม็ดนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาหา obsidian นะครับ obsidian นั้นหาง่ายมากๆเลย เพียงแค่เราตักน้ำมาในถังนะครับ จากนั้นขุดลงไปใต้ดินเพื่อหาลาวานะครับ และวางน้ำลงไปนะครับผม เมื่อน้ำกับลาวาชนกันจะเกิดเป็น obsidian นะครับ และเราก็ทำการขุดด้วยที่ขุดเพชรนะครับ ใช้เวลานานหน่อยนะครับผม เก็บทั้งหมด สิบ อัน และอีกสิ่งที่ต้องการก็คือถังลาวานะครับ เราก็แค่ตักลาวาขึ้นมาแบบนี้ เมื่อเราได้วัตถุดิบครบแล้วนะครับ ก็กลับมาคราฟกรอบประตูกันได้เลย สิ่งที่ต้องการนะครับ อัญมณีโบราณ obsidian ก้อนหิน และถังลาวานะครับ เมื่อเรา craft เสร็จแล้วนะครับ จากถังลาวาเนี่ยก็จะกลายเป็นถังเปล่านะครับผม และเราจะวางกรอบประตูแบบนี้นะครับ ข้างล่าง สอง ข้างบน สอง ด้านข้าง สาม นะครับ ก็จะใช้ทั้งหมดเนี่ยสิบบล็อกนั่นเอง จากนั้นเราก็ทำการ craft ประตูวาร์ปแกนโลกด้วยชิ้นส่วนประตูวาร์ปสี่ชิ้นต่อหนึ่งบล็อกนะครับ เราจะใช้ทั้งหมด หก บล็อกนะครับ แสดงว่าเราต้องเก็บทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชิ้นนั่นเอง และนำมาใส่ตรงกลางของประตูแบบนี้ เท่านี้นะครับ ก็จะเปิดประตูวาร์ปไปแกนโลกได้แล้ว และเมื่อเราเข้าสู่ประตูวาร์ปนะครับ เราก็จะมาอยู่ที่แกนโลกแล้วนะครับผม ด้านขวาบนเนี่ยจะเป็น minimap นะครับ และมีไอคอนบอสอยู่นะครับ ให้ทำการตรงไปที่จุดนั้นเลย หากเจอภูเขาก้อนใหญ่ให้ทำการขุดทะลุไปนะครับ ดิ่งตรงไปที่ไอคอนบอสเลยนะครับผม เมื่อเราเจอพื้นที่วงกลมใหญ่ๆกลางลาวา แสดงว่านี่คือรังของมังกรดำนะครับ หากคนที่เตรียมของมาแล้วก็สามารถลุยกับบอสมังกรดำได้เลย แต่ว่าผมนั้นยังไม่มีของนะครับ เลยทำการสร้างประตูวาร์ปและกลับไปบนโลกก่อนนะครับ ของที่ต้องเตรียมแนะนำนะครับ ชุดป้องกันอัปเกรดเป็นต่อต้านเผาไหม้นะครับ และอาวุธยิงไกลแนะนำเป็นหนังกระติก ออปชั่นที่แนะนำเป็นทนทานและยิงรัวนะครับ และยิงสุดแรง เมื่อของพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยนะครับ นี่นะครับบอสมังกรจะพ่นไฟใส่เรา และเราเนี่ยจะถูกสถานะเผาไหม้แบบนี้นะครับ ให้ทำการหลบทันทีเวลาที่เขาจะพ่นไฟใส่นะครับ พอเขาบินมาใกล้ๆสามารถใช้ดาบตีได้นะครับ เมื่อมังกรดำตายก็จะมีไหทองคำ drop นะครับ พร้อมกับไข่มังกรลาวา ในไหทองคำก็จะมีของสำคัญอยู่นะครับ คือแปลน craft ยานอวกาศ เอาไว้สำหรับ craft ยานอวกาศเพื่อไปดาวโฮลัสนะครับ และไข่อันนี้นะครับ เป็นไข่มังกรลาวา ที่เราจะต้องนำของมาปลุกนะครับ เพื่อที่จะพิชิตบอสมังกรลาวาต่อไปนะครับ สำหรับบอสมังกรลาวาเราเอาไว้สำหรับคลิปหน้านะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการล่าบอสมังกรดำ อยากให้ผมทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ